สวัสดีครับ เช้าวันนี้ พาชมทุ่งนา ธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ยามเช้าช่วงเวลา สี่โมงเช้า เกษตรกรได้ ปล่อยวัว ลงกินหญ้า ในทุ่งนา วันนี้อากาศเย็นมาก มีลมแรงด้วย เสียงลมพัดยอดไผ่ ฤดูหนาวปีนี้เพิ่งหนาว ช่วงนี้เป็นฤดูใบไม้ร่วง ใบไผ่กำลังผลัดใบ แก่ทิ้ง ใบไผ่สุกจะเป็นสีเหลือง ไม้พยุงที่ปลูกข้างกอไผ่ เจริญเติบโตได้ดี อากาศเย็นมากวันนี้ ต้นนี้ก็ไม้พยุง กำลังเจริญเติบโต แตกลายงาสร้างแก่นเนื้อไม้ ขอบคุณครับที่รับชม